สวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้าสวนยามเย็นนะคะ วันนี้เรารดน้ำยามเย็นเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราได้เริ่มตัดกล้วยไม้เทศกาลตรุษจีนกันแล้วค่ะ เทศกาลตรุษจีนปี 69 เราเริ่มตัดกันแล้วนะคะ รู้สึกปีนี้จะ เงียบๆอะค่ะ เหมือน ธรรมดาเราต้องตัดแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ปีนี้ก็เพิ่งจะได้เริ่มตัด วันนี้ก็วันที่ 12 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ นี่ค่ะ ช่วงเช้าเราไม่มีเวลารดนะ เรามัวแต่ตัดไม้อยู่ค่ะ ก็ช่วงนี้ราคากล้วยไม้ก็ ขึ้นนะคะ ไม้นอกก็ อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่2 บาทนะคะ ไม้สั้นสวยอยู่ที่2 บาท ราคาบอมโจแดงนะคะ ไม้นอก แล้วก็จีนก็ได้หยุดตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเทศกาลตรุษจีนเขาจะตัดเอาไปแช่ห้องเย็นแล้วนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็เขาจะเป็นช่วงที่หยุด แต่ว่าไม้ยุโรปหรือไม้ญี่ปุ่นเนี่ยยังตัดอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ เป็นส่วนที่เราจะรื้อปลูกใหม่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตัดหมดแล้วก็เตรียม เราจะ ให้คนเข้ามาตัดต้นขายแล้วนะคะ แต่ว่าเห็นเขาขอตัดที่อื่นก่อนนะคะ ให้เลยตรุษจีนไปแล้วจะเข้ามาตัดนะคะ แล้วก็มีการผ่าต้นขยายพันธุ์ไว้ปลูกใหม่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ไม้ตลาดนะคะ ไม้ตลาด ออกจากสวนนะคะ อยู่ที่100 บาทค่ะ ต่อกิโลกรัม ปีนี้นะคะ กล้วยไม้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะ กล้วยไม้น้อยค่ะ แต่ว่าใกล้ๆตรุษจีนนี่ก็พอดี ไม้นอกสั่งหยุดนะคะ จีนสั่งหยุด ก็ แล้วก็บวกกับอากาศร้อนก็จะบานขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดกเป็นลูกนะคะ แต่ว่าสาเหตุที่ไม่ได้ดกเป็นลูกอย่างนี้ก็เพราะไม้เราอ่ะเป็นเริ่มอายุหลายปี เริ่มจะรื้อปลูกใหม่ ถ้าเป็นไม้ช่วง สาวๆอย่างปี2เต็มที่กำลังออกดอกเต็มที่นะคะ ก็จะดกมากนะคะ เพราะว่าสวนญาติข้างๆบ้านเนี่ยเขาดกเต็มที่เลย เพราะว่าไม้เขาอยู่ในช่วงปี2นะคะ ก็ พอเป็นอย่างนี้เราจำเป็นต้องรื้อปลูกใหม่นะคะ ถ้าเราไม่รื้อเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงไม้ราคาดีๆแพงๆนะคะ ก็ไม่มีดอกให้เราตัดนะ จะไปออกในช่วงที่มันถูกออกดอกพร้อมกันเยอะๆนะคะ ก็ คิดว่าเรารื้อปลูกใหม่ดีฝ่าเนาะ เพื่อที่เราจะได้ราคานะคะ ตอนเราปลูกแล้วก็ ต้นก็แก่แล้วด้วย เราก็อยากจะปลูกใหม่ โดยเฉพาะกระบะนะก็เริ่มมีอาการผุนะคะ ก็จะทำให้ต้นไม่งาม นะคะ ช่วงนี้เทศกาลนะคะ ตรุษจีน วันนี้เราก็ตัด ไป200 ฟโลแล้วนะคะ แต่ตรงนี้เรายังไม่ได้ตัดนะ เดี๋ยวจะพาไปชมส่วนที่เราตัดไปแล้วรอที่เขาจะ มารื้อต้นปลูกใหม่นะคะรื้อก็คือตัดต้นขาย ตัดขายไปนะคะ แล้วก็ชั่งโล เราก็จะได้ทุนที่เราจะมาซื้อเครื่องปลูกคืนบ้างนิดหน่อยก็ยังดีนะ ไม่ต้องลงทั้งหมดนะคะ แล้วก็การขยายพันธุ์เราก็คือ ผ่าต้นนะคะ ผ่าอย่างเนี้ยต้นอย่างเงี้ย เราก็จะเลือกต้นล่ำๆเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ เลือกต้นล่ำๆ เราจะไม่เอาต้นเล็กนะ เราจะเอาต้นใหญ่ๆล่ำๆไว้ เพื่อที่เราจะไว้ปลูก นะคะนี่ เราก็ต้องจ้างผ่านะคะ จ้างเขามีคนจ้างผ่า ก็100 35 สตางค์ต้นละ35 ตังค์100 35 บาท แต่เขาเนี่ย จะขนกระบะทิ้งให้เราด้วยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนการขายเนี่ยเขาก็จะปาดทิ้ง ปาดเอาแต่ต้นใบนี้เอาทิ้ง แล้วก็ขนกระบะทิ้งให้เราด้วย ตอนนี้กิโลกรัมละเท่าไหร่ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ช่วงนี้ราคาต้นค่อนข้างดีนะคะ ก็อยู่ขึ้นอยู่กับราคากล้วยไม้ด้วย ถ้ากล้วยไม้ราคาดีต้นก็จะราคาดี เพราะว่าก็ไม่มีคนอยากจะรื้อเสียดายดอก ก็อยากจะเอาดอกเก็บไว้ขายนะคะ ตอนนี้เราตัดสินใจ ที่เราจะรื้อปลูกใหม่ เพราะว่า พอปลูกประมาณ 7 เดือนเราก็จะมีดอกตัดใช่ไหมคะ ก็จะ เราปลูกช่วงนี้ก็ไปปลายปีเราก็พอมีดอกตัดขายแล้วช่วงตรุษจีนปีหน้า เราก็จะมีดอกขายเต็ม ในสวนแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าปลูกในช่วงนี้ดีฝ่านะคะ เพราะว่า 1นะต้นก็แพง ต้นทุนก็จะน้อยลง พอราคาต้นแพง ต้นทุน ก็คือเครื่องปลูกเนี่ยกระบะเนี่ยเราก็จะ ช่วยค่าเครื่องปลูกได้นะคะ จากการที่เราขายต้นนะคะ แล้วก็2นะคะ เราสามารถมีดอกขายในช่วงปีหน้านะ ปีหน้าเราจะได้มีดอกกล้วยไม้ขายนะ อันนี้เรารื้อครึ่งสวนก่อนนะคะ แล้วอีกปีหนึ่งเราจะรื้อครึ่งสวนเราทยอยรื้อนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากรื้อหมด พอรื้อหมดเนี่ยเราไม่มีรายได้ อย่างรื้อเนี่ยก็คือพี่ก็ยังสามารถพอไปเลี้ยงน้องได้นะคะ ปีนี้ก็ ถามว่ากล้วยไม้ดีไหม ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่มากนะคะ ก็พอได้บ้างไม่ได้บ้างก็ การเราทำเกษตรนะ เราก็ต้องรู้จักเก็บนะคะ ไม่ใช่ว่าเราได้เงินมาแล้วเราใช้หมด เราต้องเก็บเอาไว้ลงทุน นะคะ ต้องรู้จักเก็บออม เพราะว่าเราไม่มีเงินเดือนเป็นเดือนประจำ กล้วยไม้เป็นรายได้ที่ไม่แน่นอน ถ้าได้เยอะราคาแพงเราก็ได้เยอะ ราคาถูกเราก็ได้น้อยนะ เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเราก็ต้อง ควบคุมนะคะ เราก็นึกถึงวันข้างหน้าของเราค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นส่วนที่เราตัดไปเมื่อเช้านะคะ นี่เห็นไหมคะ โล่งหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ช่ออ่อนก็ยังมีนะคะ นี่ ช่ออ่อนก็ยังมีเยอะ แล้วก็สวยด้วย แต่ว่าเราอะตัดใจนะคะ ปาดขายไปเลยค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ หนึ่ง เราจะได้รีบปลูกนะคะ เพื่อให้ทันเทศกาลปีหน้านะคะ อย่างปลายปีเนี่ยเราก็จะมีไม้ตัด สอง ลดต้นทุน ลดต้นทุนคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นราคาแพงนะคะ ก็จะเอาเงินที่เราขายต้นเนี่ยมาซื้อกระบะ มาเป็นต้นทุนซื้อกระบะแล้วก็ค่า จ้างผ่านะคะ นี่ ก็จะช่วยได้ แล้วถ้าเราจะ ไม่รื้อนะคะ เราก็ต้องฉีดยาใส่ปุ๋ยรดน้ำก็จะมีต้นทุน แล้วกล้วยไม้เนี่ย ราคาจะขึ้นจะลงยังไงก็ไม่รู้ ถ้าราคาถูกมากๆก็ไม่คุ้มนะคะ รื้อไปดีฝ่า แล้วเราก็ไม่ต้องทำงานด้วย คือเราไม่ต้องมาใส่ปุ๋ยฉีดยารดน้ำบำรุงเขานะคะ ก็เป็นการลดต้นทุนไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถึงแม้เขาจะยังพอมีดอกให้เรานะคะ แต่ก็ไม่คุ้ม คิดว่าอาจจะไม่คุ้มนะคะ ด้วยการที่เราจะต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำแล้วก็ฉีดยาแล้วก็เปลืองค่าแรง แล้ว ปีหน้าเราก็จะมีดอกช้านะคะ ตอนที่ช่วงราคาดีๆ เราก็ไม่ได้ตัดไม่มีตัดกับเขานะคะ นี่ก็เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของชาวสวนเรานะคะ แล้วก็วิธีการผ่าเราผ่าแล้วเนี่ย เราจะมีการ ตรงนู้นยังไม่ได้ตัดนะคะ จะเห็นเป็นแดง เดี๋ยวเราจะตัดพรุ่งนี้ เคล็ดลับการผ่า ก็ คนที่มาจ้างผ่าเขาจะมีความชำนาญเป็นพิเศษ เวลา ที่ตรงนี้นะคะนี่ ตรงช่อเนี่ย ถ้าคนมือข้อไม่แข็งจะทำให้เป็นแผลได้ เวลาผ่าเขาจะทำให้เป็นแผลน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีการ เราจะ เอายาเนี่ยมาลด นะ ลด โคนต้น ที่เราผ่าที่มันเป็นแผลอ่ะ มันจะมีแผล เราก็จะลดเอายามาลดแผลเพื่อลดการเน่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือต้องไม่โดนน้ำค่ะ ช่วงที่เราผ่าเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทิ้งน้ำไว้ประมาณ ไม่รดน้ำเลยนะ1 สัปดาห์ เพื่อป้องกันเน่า ยกเว้นฝนตกนะ ถ้าฝนตกนี่เราก็แบบ มันเกินความคาดหมายอะนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ปีหน้าเราถึงจะรื้อนะคะ ตรงนี้ แต่ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะตอนนี้ นี่ค่ะ วันนี้เราก็เลยจำเป็นต้องรดน้ำ ตอนเย็นนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆที่สวนจะไม่รดน้ำตอนเย็นนะคะ แต่วันนี้มันมีภารกิจตอนเช้า จะรดพรุ่งนี้ก็ไม่ทัน เพราะพรุ่งนี้มีออเดอร์เยอะนะ เราก็เลยต้องมารดตอนเย็น เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ